สวัสดีค่ะ วันนี้เราจั่วหัวข้อไว้ว่าระวังพาลูกหนีผัวจะกลายเป็นลักพาตัวเด็กข้ามชาตินะคะท่านผู้ชม เหตุการณ์มันเกิดขึ้นก็เพราะว่ามีน้องผู้หญิงคนหนึ่งจากฟลอริดาค่ะ เธอทักเข้ามาบอกว่าเธอโกรธผัวเธอมากเลยที่ตอนนี้เธอจับได้ว่าผัวเธอไปมีกิ๊กค่ะ แล้วกิ๊กก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นผู้หญิงคนไทยเพื่อนสนิทกันเองเนี่ยแหละค่ะ เอาผัวไปกินเรียบร้อยแล้วนะคะ เธอก็เลยอยากจะแก้เผ็ดผัวเธอโดยการเอาลูกสองคนที่เกิดที่นี่หนีผัวกลับเมืองไทยไปซะเลยเวลาผัวกลับมาไม่เจอลูกจะได้สะใจนะคะ เพราะเธอรู้ว่าผัวก็รักลูกมากด้วยเช่นเดียวกัน เราก็เลยบอกกับน้องผู้หญิงคนนี้ว่าใจเย็นๆนะจ๊ะหนู รอดูข้อกฎหมายก่อนนะคะ แล้วค่อยตัดสินใจทีหลังว่าเธอจะทำหรือไม่ทำนะคะ โดยที่น้องอาจจะไม่รู้ว่ามันมีอนุสัญญาอันนึงที่เขาเรียกว่าอนุสัญญาว่าด้วยลักษณะทางแพ่งในการลักพาตัวเด็กข้ามชาติ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า The Hague Abduction Convention ค่ะ ซึ่งน้องสามารถจะไปหาอ่านได้ที่กระทรวงการต่างประเทศนะคะ อนุสัญญานี้เขามีการเซ็นระหว่าง 103 ประเทศ ซึ่งไทยกับสหรัฐอเมริกานั้นก็เป็นหนึ่งในประเทศสมาชิกที่มีการเซ็นอนุสัญญานี้ด้วยที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ ทีนี้วัตถุประสงค์ของการมีอนุสัญญานี้ก็คือเพื่อปกป้องเด็กในระดับ international ในการที่จะทำให้เด็กพ้นอันตรายจากการเกิดการถูกเคลื่อนย้าย หรือถูกหน่วงเหนี่ยวโดยมิชอบ รวมทั้งให้มีการคุ้มครองสิทธิ์ที่จะได้เยี่ยมเยียนระหว่างกันด้วยนะคะ โดยมันก็จะมีประเทศตัวกลางค่ะที่เป็นประเทศที่ช่วยประสานระหว่างภาครัฐภาคเอกชนนะคะ แล้วก็ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการลักพาตัวค่ะ ซึ่งมันก็มีหลาย ๆ เคสนะเกิดขึ้นเพราะว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยการที่ความคิดเห็นของพ่อแม่ไม่ตรงกันนะคะ หรือว่าไม่ลงรอยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับตัวของลูกเนี่ย บางทีบางคนใช้วิธีแก้ปัญหาก็คือโดยการเอาลูกหนีไปเลย แล้วไปอยู่ที่ประเทศอื่นเลยนะคะ ให้อีกฝ่ายหนึ่งตามหาไม่เจอ ซึ่งตรงนี้มันก็มีความไม่แฟร์นะคะ ไม่ยุติธรรมกับอีกคนหนึ่ง รวมไปถึงมันอาจจะเกิดเป็นอันตรายกับตัวเด็กได้ โดยอนุสัญญานี้เขาใช้ประโยชน์ของเด็กเป็นตัวตั้งนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเด็กอายุต่ำกว่า 16 ค่ะ อันนี้ท่านผู้ชมสามารถจะไปหาอ่านเอาเองได้ ซึ่งวันนี้เราก็มี เรื่องจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังด้วย ยกตัวอย่างเช่นเคสแรกนะคะ เป็นเคสของคนไทยทั้งคู่ค่ะ คุณพ่อเป็นคนไทย คุณแม่เป็นคนไทยนะคะ แล้วก็แต่งงานที่ประเทศไทยค่ะ มีลูกชายเป็นคนไทยด้วยกัน 1 คนนะคะ แล้วก็อายุ 10 ขวบ พออายุ 10 ขวบเนี่ยภรรยาเนี่ยได้รับ job offer ค่ะ คือมีข้อเสนอจากทางโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกา ให้มาทำงานที่อเมริกาทั้งครอบครัวก็เลยอพยพย้ายมาอยู่ที่อเมริกาด้วยกันนะคะ แล้วก็การใช้ชีวิตก็ดำเนินไปด้วยดีจนกระทั่งมีลูกสาวคนที่ 2 ค่ะ เกิดที่อเมริกาแล้วก็ได้สัญชาติอเมริกันนะคะ หลังจากเกิดลูกคนที่ 2 ได้แค่ 2 ปีค่ะ ครอบครัวก็เกิดความระหองระแหงนะคะ ทั้งสองคนตัดสินใจ หย่าร้างกันค่ะ แต่ว่าความต้องการในเรื่องของลูกนั้นไม่ตรงกัน ทางฝ่ายพ่อหาทางออกไม่ได้นะคะ ก็เลยพาลูกสาวบินหนีกลับมาที่ประเทศไทย แล้วก็ทิ้งลูกชายไว้ให้คุณแม่ดูแล เพราะตอนนั้นถือว่าลูกชายนั้นโตพอที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้แล้วนะคะ พอทางฝั่งคุณแม่กลับมาถึงบ้านไม่เจอลูกสาวก็ทราบแล้วค่ะว่าลูกสาวนั้นโดนคุณพ่อเอาไปเรียบร้อย ก็มีการติดต่อประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ทั้งทางฝั่ง FBI ด้วยรวมไปถึงทางสถานทูตด้วย ทีนี้พอกลับเข้าไปดูที่ประเทศไทยเนี่ยไม่เจอคุณพ่อกับเด็กนะคะ คุณพ่อไม่ได้พาไปที่บ้านเกิดของเขาค่ะ แต่พาไปอยู่ที่ไหนอันนี้ไม่ทราบ ทางคุณแม่ก็เลยต้องควักเงินส่วนตัวค่ะ จ้างนักสืบอิสระเองเลยเสียเงินไปเยอะพอสมควรนะคะ เพื่อไปดูว่าลูกอยู่ที่ไหนนะคะ ท้ายที่สุดแล้วนักสืบอิสระตามเจอค่ะ อยู่ที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งนะคะ อยู่ใกล้กับชายทะเลค่ะ ก็เลยติดต่อมาที่ทางตำรวจไทยนะคะ แล้วก็ได้มีการประสาน มีการไกล่เกลี่ยกัน และในที่สุดก็ได้มีการส่งตัวน้องผู้หญิงกลับมาอยู่ที่อเมริกา แล้วคุณแม่ก็ทำการฟ้องร้องนะคะ โดยที่ศาลในที่สุดก็เห็นใจทางฝั่งคุณแม่ แล้วก็ให้สิทธิ์คุณแม่ในการเลี้ยงดูบุตรค่ะ อันนี้มันก็เคยเกิดขึ้นกับคนไทยมาแล้วด้วยเหมือนกันนะท่านผู้ชม เคสที่ 2 ที่เราจำได้นะคะ เกิดช่วงก่อนโควิดนิดเดียวเองค่ะ อันนี้เป็นเคสของสามีเป็นคนอเมริกันแต่ภรรยาเป็นคนไทย แล้วก็แต่งงานกันที่ประเทศไทยท่านผู้ชม หลังจากมีลูกด้วยกัน2คนเนี่ยนะคะ ก็เกิดความระหองระแหงกัน โดยที่ทั้ง2คนก็เลยตัดสินใจแยกกันอยู่ค่ะ โดยที่เด็ก2คนนั้นอาศัยอยู่กับคุณแม่เป็นหลัก แต่ว่าก็มีตารางในการที่จะให้คุณพ่อเนี่ยสามารถที่จะมาดูแลลูกได้อาทิตย์ละ2วันนะคะ ซึ่งคุณพ่อก็ทำตัวเป็นปกติเลยค่ะ ก็มาเยี่ยมลูกมาเลี้ยงดูลูกนะคะ มาช่วยลูกเป็นปกติจนกระทั่งฝ่ายหญิงเนี่ยบอกกับทางสามีว่าฉันจะยื่นฟ้องหย่าแล้วนะคะ ซึ่งพอฝ่ายชายทราบเรื่องเนี่ยเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวศาลไทยจะไม่ให้ความยุติธรรมกับเขานะคะ เขาก็เลยอาศัยจังหวะในวันที่เขาได้มีโอกาสมาเป็นตารางวันเลี้ยงลูกของเขาเนี่ยค่ะ พาลูกบินกลับมาที่สหรัฐอเมริกาโดยที่ไม่บอกกับทางฝ่ายหญิงนะคะ แล้วก็เป็นโชคร้ายของทางฝ่ายหญิงค่ะท่านผู้ชม เพราะตอนนั้นโควิดมาพอดีก็คือเป็นช่วงที่โควิดเนี่ยฮิตสหรัฐอเมริกาหนักๆมากๆเลย ในการติดต่อไม่ว่าจะเป็นสถานทูตหรือหน่วยงานราชการหรือ FBI มันเป็นไปได้ยากมาก ซึ่งตอนนั้นคุณพี่คนนี้ติดต่อมานี่เธอแบบร้องไห้ตลอดนะคะ แล้วเธอก็ถามว่าเธอจะทำยังไงดี เราก็บอกว่าอันนี้ต้องประสานกับทางสถานทูตแล้ว เพราะว่าพี่ผู้หญิงคนนี้ไม่สามารถจะบินเข้ามาได้เพราะเธอไม่มีวีซ่า ที่สำคัญคือตอนนั้นเนี่ยมันติดต่อใครได้ยากมาก เพราะว่ามันส่วนใหญ่ราชการมันก็ปิดนะคะ และตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบว่าตอนนี้นะเหตุการณ์ของวันนี้มันเป็นยังไง เพราะพี่เขาไม่ได้อัปเดตมา ตอนนี้ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่เราได้รับทราบมากับตัวเองเลยว่าเฮ้ยมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับผู้หญิงไทยของเราด้วยนะคะ แล้วก็อีกเคสหนึ่งเป็น คนไทยกับคนลาวค่ะ เป็นคุณพ่อเป็นคนไทยนะคะ คุณแม่เป็นคนลาว ทั้งสองคนไม่ได้แต่งงานกันนะคะ แต่ว่าลูกเนี่ยเกิดที่ประเทศไทยค่ะ แล้วก็เรียนหนังสือที่ประเทศไทยนะคะ มีญาติพี่น้องอยู่ที่เมืองไทยอะไรประมาณนี้ จนกระทั่งน้องเนี่ยอายุประมาณสัก10ขวบค่ะ ทางคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยก็รู้สึกว่าจะมีความระหองระแหงกันนะคะ คุณแม่ก็เลยบอกกับคุณพ่อว่าจะพาลูกเนี่ยมาเยี่ยมคุณยายที่เมืองลาวนะคะ คุณพ่อก็อนุญาตค่ะ เสร็จแล้วพอมาถึงเมืองลาวปุ๊บคุณแม่ไม่พากลับแล้วค่ะ พาลงทะเบียนเรียนที่ประเทศลาวเลยนะคะ แต่คราวนี้คุณพ่อไม่ยอม แล้วประเทศไทยก็เป็นหนึ่งใน อนุสัญญาสมาชิกด้วย ซึ่งลาวไม่ได้เป็นนะคะ แต่ก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกัน คุณพ่อก็นำเรื่องนี้ขึ้นศาลค่ะ โดยที่คุณพ่อบอกว่าคุณพ่อนั้น ขอใช้ประโยชน์ของลูกเป็นตัวตั้ง โดยที่คุณพ่อมีหน้าที่การงานดีนะคะ เด็กเกิดที่ประเทศไทย environment หรือว่าสิ่งแวดล้อมส่วนใหญ่ที่เด็กคุ้นเคย นั้นเป็นประเทศไทย โรงเรียนที่เรียนที่เด็กกำลังเรียนอยู่นั้นเป็นโรงเรียนที่ดีค่ะ ประกอบกับคุณแม่ไม่มีงานทำนะคะ รวมถึงคุณแม่กำลังจะแต่งงานใหม่ ซึ่งตรงนี้ศาลถามความเห็นของเด็กด้วยนะคะ ปรากฏว่าเด็กบอกว่าเด็กอยากจะอยู่ที่ประเทศไทยมากกว่านะคะ ในกรณีนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสกันนะคะ แต่ว่าสุดท้ายสิทธินั้นได้แก่คุณพ่อค่ะ เพราะว่าศาลเห็นว่าเด็กนั้นเกิดแล้วก็โตที่ประเทศไทยรวมถึงสิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่เด็กคุ้นเคย รวมถึงสิทธิต่างๆ ที่เด็กจะได้เด็กมองทางศาลมองเห็นว่าประเทศไทยนั้นอาจจะเด็กอยู่ประเทศไทยอาจจะดีกว่านะคะในกรณีที่คุณแม่เนี่ยแต่งงานใหม่แล้วด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่ง เคสที่ 4 ถ้าเราจำไม่ผิดเนี่ยนะคะเป็นน้องผู้หญิงคนไทยแต่งงานกับผู้ชายชาวอเมริกันที่อเมริกาเนี่ยแหละค่ะ แล้วเธอได้ใบเขียว 2 ปีนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็มีความระหองระแหงกัน เธอมีลูกสาวกับเขาคนหนึ่งประมาณขวบครึ่งนะคะ ซึ่งเธอก็ขออนุญาตทางสามีเนี่ยพาลูกกลับไปเยี่ยมที่ประเทศไทย แต่ว่าตอนที่เธอพาไปเนี่ย ใบเขียวของเธอกำลังจะหมดลงค่ะ และเธอก็อยู่ต่อจนกระทั่งใบเขียวหมดนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีการต่อใบเขียวใบที่ 2 สามีนั้นโมโหมากเพราะเธอไม่เอาลูกกลับคืนมาค่ะ เลยทำการฟ้องหย่านะท่านผู้ชม เมื่อทำการฟ้องหย่าปุ๊บเนี่ย ทางผู้หญิงเนี่ยที่อยู่เมืองไทยเนี่ยนะคะ ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดพอดีด้วยท่านผู้ชม ผู้หญิงที่อยู่เมืองไทยก็ทำการติดต่อล่ามที่นี่มาล่ามก็บอกน้องไม่ต้องกังวลไม่ต้องมีปัญหาเดี๋ยวพี่พูดกับทางศาลให้ ซึ่งน้องไม่รู้นะคะว่าล่ามเนี่ยไม่ใช่เป็น representative คือไม่สามารถที่จะเป็นตัวแทนน้องในศาลได้ เพราะล่ามไม่ใช่ทนาย คุณต้องติดต่อทนายนะท่านผู้ชม ปรากฏว่าน้องไม่ทราบ วันที่ขึ้นศาลเนี่ยก็คือศาลเนี่ยมันผ่านทาง Zoom Link ค่ะท่านผู้ชมมันไม่ได้เป็นการมาเจอกัน แต่มันเป็นการเจอกันทางออนไลน์ ปรากฏว่าล่ามไม่มา หายหัวไปเลยค่ะ แล้วน้องก็ไม่มีทนายความด้วยนะคะ ท้ายที่สุดเมื่อศาลรู้ว่าฝ่ายหญิงนั้นไม่สามารถที่จะกลับมาได้ไม่มีงานทำนะคะ ยกประโยชน์ให้กับทางฝ่ายชายนะคะ ได้สิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตรท่านผู้ชม แต่ตอนนี้เราไม่ทราบว่าสุดท้ายแล้วเขามีการส่งกลับยังไงนะคะ หรือมีการไกล่เกลี่ยกันยังไงนะนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าอันตรายด้วยเช่นเดียวกัน ในส่วนของ เรื่องของการฟ้องร้องท่านผู้ชมบางครั้งเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าศาลเนี่ยจะให้ความเห็นใจกับผู้หญิงมากกว่า เราส่วนตัวเราคิดว่าบางครั้งมันขึ้นอยู่กับประเทศด้วย เพราะว่าบางประเทศเนี่ย culture อย่างศาลไทยเนี่ยบางครั้งจะให้ความเห็นใจทางฝ่ายผู้หญิงมากกว่า เท่าที่เราดูนะ แต่ว่าศาลอเมริกาบางครั้งเขาก็จะมองในเรื่องของ financial แล้วก็เรื่องของประโยชน์สูงสุดของเด็กด้วยนะคะ เรายกตัวอย่างเคสเคสหนึ่งให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ อันนี้เป็นเคสที่น่าสงสารผู้หญิงไทยคนนี้มากเลยนะคะ ก็คือเธอมาแต่งงานกับผู้ชายชาวอเมริกันเนี่ยค่ะ สามีเธอเป็นนักธุรกิจนะคะ เขามีธุรกิจส่งออกนะคะเขาเรียกว่า import and export อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าธุรกิจของเขาก็เป็นธรรมดาธรรมดาคือไม่ได้ร่ำรวยทีนี้ พอเธอมาแต่งงานเนี่ย เธอก็ แนะนำสินค้าไทยชนิดหนึ่งนะคะให้กับสามีของเธอว่าเฮ้ยลองนำสินค้านี้เข้ามาขายที่อเมริกาไหมฉันว่าน่าจะดีสามีก็เลยบอกว่าเออก็ลองมาดูปรากฏว่ามัน successful มากท่านผู้ชมมันประสบความสำเร็จมากโดยที่ทางฝ่ายหญิงเนี่ยนะคะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการดำเนินการในการนำสินค้าเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการติดต่อประสานงานที่ประเทศไทยการดำเนินการด้านกฎหมายการเป็นล่ามการอะไรทุกสิ่งอย่างเนี่ยจนกระทั่งธุรกิจเนี่ยนะคะจากที่มันเคยได้แค่ปีละประมาณแสนเหรียญเนี่ยมันขึ้นมาเป็นล้านเหรียญท่านผู้ชมมันดีมากแต่ว่าการที่ฝ่ายหญิงมาช่วยเนี่ย มันไม่ได้มีชื่อของฝ่ายหญิงเป็นตัว operate เลยนะมันมีแต่ชื่อของผู้ชายที่เป็นเจ้าของอย่างเดียวเงินอะไรทั้งหลายเนี่ยเป็นชื่อของผู้ชายทั้งหมดเพราะผู้หญิงมีความรู้สึกว่าโอเคฉันแต่งงานฉันก็ใช้กับเธออยู่ร่วมกับเธอละกันทางฝ่ายหญิงไม่ได้คิดเยอะกับตรงนี้นะคะท่านผู้ชมทีนี้ข้อเสียของผู้หญิงคนนี้ก็คือว่าเวลาที่เขาเป็นคนค่อนข้างจะขี้โมโหหมายถึงว่าเวลาที่เขาโกรธเนี่ยเขาค่อนข้างจะกรี๊ดชอบกรี๊ดชอบเสียงดังชอบโวยวายแล้วก็ชอบเขวี้ยงของชอบทำร้ายอะไรประมาณนี้แต่ไม่ใช่ว่าไปตบตีนะแต่ว่าแบบกรี๊ดอะไรประมาณนี้ค่ะคุณเชื่อไหมว่าทางฝ่ายชายเก็บข้อมูลไว้หมดนะบางทีมีการอัดวิดีโอไว้ด้วยแล้วตอนหลังเนี่ยพอธุรกิจมันดำเนินการไปด้วยดีเนี่ยนะคะ เขาก็เริ่มจะมีลูกนะคะตั้งท้องแล้วก็มีลูกชายคนหนึ่งค่ะฝ่ายหญิงก็เลยไม่ได้ทำธุรกิจแล้วแต่ฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นคน set up ธุรกิจตั้งแต่เริ่มต้นทั้งหมดเลยนะที่จนทำให้ฝ่ายชายรวยต้องพูดอย่างนี้เธอก็ใช้เวลาในการเลี้ยงลูกค่ะแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเธอหงุดหงิดมากขึ้นนะคะมีการกรี๊ดมากขึ้นมีการเขวี้ยงของมากขึ้นบางครั้งทำต่อหน้าลูกด้วยฝ่ายชายเก็บข้อมูลหมดท่านผู้ชมแต่ฝ่ายหญิงก็บอกว่า ฝ่ายชายเวลาโมโหก็ตบตีเธอด้วยเหมือนกัน แต่เธอไม่เคยไปแจ้งความนะคะ เธอไม่เคยไปแจ้งตำรวจเพราะเธอไม่อยากให้สามีนั้นมีคดีความก็เลยยอมให้สามีทำร้ายร่างกายโดยที่ไม่ได้ไปแจ้งความ ซึ่งอันนั้นเป็นความคิดที่สุดท้ายเธอรู้เลยว่ามันเป็นความคิดที่ผิดค่ะท่านผู้ชม เพราะพอลูกอายุสักประมาณ 6 ขวบ ฝ่ายชายเริ่มมีคนอื่นแล้วค่ะ แล้วเธอก็จับได้นะคะ ฝ่ายชายก็เลยทำการฟ้องร้องค่ะ ฝ่ายชายเนี่ยยื่นฟ้องหย่าผู้หญิงนะท่านผู้ชม ทีนี้พอไปขึ้นศาลปุ๊บเนี่ย ฝ่ายชายโชว์หลักฐานเลยว่าผู้หญิงคนนี้เป็นอย่างนี้อารมณ์ร้ายกาจมากนะ ซึ่งเธอยอมรับว่าเธอเป็นคนที่อารมณ์ร้อนจริงๆ แต่เธอก็พยายามจะบอกศาลว่า แต่เวลาทะเลาะกันผู้ชายก็ตีฉันเหมือนกัน ฝ่ายศาลก็เลยบอกว่าแล้วไหนหลักฐานมันไม่มี เธอไม่เคยแจ้งความ ไม่เคยถ่ายรูปอะไรไว้ว่าเธอโดนตบโดนตีไม่มีอะไรเลย แต่ฝ่ายชายเนี่ยมีหมด อีกอันนึงก็คือเธอไม่ได้ทำงาน เธอเป็นแม่เลี้ยง เธอเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอย่างเดียว เธอไม่มีธุรกิจ เธอก็พยายามจะพูดว่า เฮ้ย แต่ธุรกิจนั้นนะเป็นธุรกิจที่ฉันสร้างกับสามีของฉันเองนะ แต่ฝ่ายสามีก็บอกว่าไม่ใช่เลยจ้ะ ไม่ใช่เลย ฉันเป็นคนทำนะคะ เพราะว่ามันไม่มี proof อะไรว่า เพราะว่าธุรกิจเป็นชื่อสามีหมด แบงก์เบิ้งบัญชีนี่เป็นของสามีหมด สามีบอกว่าฉันเป็นคนทำธุรกิจ เธอไม่ได้ทำ เธอแค่แนะนำสินค้าให้ฉันทุกอย่างฉันทำเอง นี่คือสามีพูดนะคะ แล้วผู้หญิงก็พยายามเถียงกับศาลว่าแต่ฉัน educate นะ ฉัน well educate นะ เพราะว่าฉันจบปริญญาโทจากที่เมืองไทย แต่ศาลเห็นว่าแล้วยังไงอะจบปริญญาโทแต่เธอไม่มีงานทำ เธอไม่มีอาชีพ ดังนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าเธอเลี้ยงตัวได้นะคะ สุดท้ายเธอสูญเสียลูกท่านผู้ชม สามีเป็นฝ่ายชนะ เพราะฝ่ายศาลมองว่าถ้าลูกอยู่กับสามีนะคะ ลูกจะมีโอกาสที่ดีกว่า เพราะสามีมี financial ที่พร้อมกว่าในขณะที่เธอไม่มี เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากท่านผู้ชม อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าปริญญาโทไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย ถ้าคุณไม่มีอาชีพนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ย เธอบอกว่ามันเป็นการสู้กันที่ยืดเยื้อท่านผู้ชม ในเรื่องนี้สุดท้ายคนที่รวยที่สุดก็คือทนายความ เพราะเธอเสียค่าทนายเป็นแสนท่านผู้ชมในการที่เธอพยายามที่จะยื้อเอาลูกมาเป็นของเธอให้ได้สุดท้าย เธอก็แพ้ อันนี้เราก็เลยอยากจะเตือนผู้หญิงไทยหลายๆคนนะคะ ที่บางครั้งคุณ ชื่อธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่บางครั้งมันไม่ได้มีชื่อคุณเลย บางครั้งมันเป็นอยู่ในชื่อสามีของคุณหมดนะคะ หรือบางครั้งคุณไม่มีอาชีพ บางครั้งคุณไม่พูดภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย บางทีศาลจะมองว่าถ้าลูกอยู่กับคุณลูกอาจจะลำบาก ดังนั้นก็เลยให้สิทธิ์กับทางผู้ชายมากกว่า หลายต่อหลายครั้งมันเกิดขึ้นแบบนี้ แล้วมันมีเคสอย่างนี้จริงๆหลายเคสท่านผู้ชมที่ท้ายที่สุดแล้วผู้หญิงไม่ได้อะไรเลย แม้กระทั่งลูกด้วยนะคะ อีกอันนึงที่ น้องอาจจะถามมาว่าอ้าวพี่ในกรณีที่ถ้าเกิดผู้ชายตบตีเราแล้วเราพาลูกหนีล่ะอันนั้นมันคนละแบบกันนะท่านผู้ชม อันนี้เนี่ยมันเป็นที่เราพูดเมื่อสักครู่นี้มันเป็นลักษณะของการที่คุณไม่มีการตกลงกันกับฝ่ายชาย แล้วคุณก็เอาลูกหนีมันก็เหมือนกับการลักพาตัว แต่ถ้าเป็นกรณีที่สามีตบตีคุณนะคะคุณต้องไปแจ้งความแล้วคุณต้องมีหลักฐานว่าเขาตบตีคุณ แล้วมันเกิดอันตรายกับตัวคุณกับลูกคุณ คุณจึงจำเป็นต้องเอาลูกหนี เพราะถ้าเกิดคุณพาลูกหนีโดยที่คุณไม่ได้ไปแจ้งความเนี่ย มันไม่มีหลักฐาน มันก็กลายเป็นคุณพาลูกลักพาตัวไปนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณมีหลักฐานมันจะกลายเป็น domestic violence ก็คือความรุนแรงในครัวเรือน ซึ่งตรงนี้พอคุณมีหลักฐานคุณไปแจ้งความเนี่ย มันมีความจำเป็นที่เราต้องเอาลูกออกมา เพราะสิ่งนี้ตำรวจจะช่วยคุณนะคะในการหา shelter เพราะไม่อย่างนั้นอยู่ๆคุณเอาลูกมาเฉยๆ โดยที่คุณไม่มีหลักฐาน ถึงแม้คุณพยายามจะพูดว่าเขาตบตีฉันเขาทำร้ายฉัน แต่มันไม่มีหลักฐานมันก็เลยกลายเป็นการลักพาตัวไปในที่สุด ทีนี้บางคนอาจจะถามว่าอ้าว แต่เมื่อเราหย่ากันแล้ว แล้วฉันได้สิทธินะศาลของอเมริกาเนี่ยให้สิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตรกับฉัน สมมุติว่าคุณเป็นผู้ชนะใช่ไหมคะ คุณได้รับการเลี้ยงดูบุตร แล้วคุณก็เอาลูกไปโดยที่ไม่ได้บอกกับสามีของคุณเนี่ยบางทีอันนี้มันก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่าใน The Hague Convention เนี่ยเขาก็บอกมาด้วยนะคะว่า คำสั่งศาลอเมริกาอาจจะไม่ได้เป็นที่ยอมรับในประเทศอื่นนะคะ เพราะว่าแต่ละประเทศมีอธิปไตยเป็นของตนเอง และประเทศอธิปไตยก็ไม่สามารถแทรกแซงระบบกฎหมายตุลาการและการบังคับใช้กฎหมายของกันและกันได้ อันนี้มันอยู่ใน convention อันนี้เลย ดังนั้นคุณจะมาอ้างว่าเฮ้ย แต่ศาลอเมริกาบอกว่าให้ฉันมีสิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตร แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะสามารถใช้สิทธิ์ของศาลอเมริกานั้น ไปแยกลูกแยกพ่อออกจากกันได้ เพราะว่า ศาลคำสั่งศาลอเมริกาอาจจะใช้กับประเทศอื่นไม่ได้ท่านผู้ชม ดังนั้นเนี่ยขอให้ระมัดระวังในการตัดสินใจในการจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้ดูข้อกฎหมายให้ดีที่สำคัญก็คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเด็กคุยกับสามีให้ดีทำข้อตกลงให้ดี ไม่งั้นมันก็จะเกิดปัญหาอย่างที่เราเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนหวังว่าน้องที่มาจากฟลอริดาจะได้คำตอบแล้วว่าคุณจะเอาลูกหนีผัวหรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ